มาครับ คลิปนี้อยู่ใน map ANIME SAGA อีกเช่นเคยนะครับ ก็ ไปเล่นมาอีก ID หนึ่งแล้วก็ ถึงเวล10แล้วก็สุ่มได้เป็น ซิดมานะ อันนี้ยังไม่ EVO นะ stat ประมาณนี้โอเค ก็เดี๋ยวจะพาไปดูว่า ซิดเนี่ยมัน skill เป็นยังไงบ้างมันเล่นยังไงนะ ในส่วนของตัวซิดนะโมเดล ประมาณนี้เลย ดูโจมตีธรรมดาก่อน โจมตีธรรมดานะ ตีแบบนี้ นะ ก็ตีเป็นรอบตัวนะ เป็นวงรอบตัวเลย อันนี้ดีเลย มา แล้วก็ skill ที่1นะครับ skill ที่1นี้จะเป็น skill ที่สามารถ ตีเป็นกลุ่มได้นะ เป็น skill นี้ โคตรแรง ยังไม่ทันดูเลย มา ตีธรรมดาไปก่อน นี่ก็จะปล่อยยาวๆเลยนะ แบบว่าจนจบเลย น่าจะไม่ตัด เก็บไป มารอ skill Z cooldown เสร็จ โอเค ปุ๊บ นี่จะเป็น skill ตีหมู่วันนี้เลย แล้วก็ส่วน skill ที่2เดี๋ยวลองตีก่อน ตีมา โอเค ขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะ โอเค เรียบร้อย skill ที่ ซึ่งฮิวแรงมาก แต่ไม่รู้ว่ามันฮิวเพื่อนได้ไหมอันนี้ผมไม่เคยลอง ต้องไปลองดูกัน แล้วก็ skill ที่3 Atomic Flash อันนี้เป็น skill ที่เป็น damage แบบว่าแรงที่สุดในอันนี้ละ นี่เป็นแบบนี้ skill พุ่งฟันไปข้างหน้า ซึ่งแรงมาก แรงมากนี่เท่าไหร่วะ เดี๋ยวเรารอดูตัวเลขชัดๆ อันนี้ผมทำเป็นเวล37แล้วด้วยนะ มันก็ ค่อนข้างแรงเลย แต่ไม่รู้ว่าเทียบกับ mythic ตัวอื่นนี่จะเป็นแบบไหนนะ เพราะว่ายังไม่ได้ดูเลย ผมไม่ได้ดู mythic ตัวอื่นเลยว่ามันเป็นยังไง เคลียร์ไปนะ โอเค ตีธรรมดาก็ 122 ทั้งหมดอันนี้ก็ห้องบอสแล้วหรือเปล่าวะ ห้องบอสแล้วแหละ เดี๋ยวข้างบนตัวหนึ่ง มาห้องบอสละ ตอนนี้เดี๋ยวบอส 11.2K เดี๋ยวรอดูตอนเรากด Atomic Flash เดี๋ยวรอมันต้องรอมัน cooldown ก่อน เดี๋ยวรอ cooldown เสร็จแป๊บหนึ่ง มา เดี๋ยวไปล่อบอสก่อน อันนี้มันจะกระโดดมาทุบเราก่อนนะ พอกระโดดทุบเสร็จมันก็จะฟาดเป็นลาย แล้วก็จะตรงพื้น โอเค แล้วทีนี้เราจะเข้าไปใส่มันได้ ปึ๊บ นี่ หายไปแบบว่าเยอะมาก เยอะมากเท่าไหร่ไม่รู้ เมื่อกี้ไม่ได้ดูเลขแล้ว เดี๋ยวซูมให้ดูตอนตัดต่อแล้วกัน skill Z นี่ก็แรงนะ น่าจะแรง ไม่แน่ใจว่าแรงกว่า skill C นะ ถ้าแบบโดนทุกดอก ไปก็ฟันไป เคลียร์ง่ายๆตัวนี้ เฮ้ย ลืม โอเค แล้วก็พุ่งไปใส่ เอ้ย ลืม จะใส่อย่างเดียวเลยวะ ปึ๊บ Atomic Flash โดนว่ะ โดนวันนี้ก็ต้อง ฮิวโชว์ ไป โอเค ตายแล้ว ไปเดี๋ยว อ่ะ เรียบร้อย ตัว mythic นะครับ เผื่อมีแบบคนที่ยังไม่รู้นะ ก็ เราสามารถเอาตัว mythic เนี่ยมาดูevo ตรงนี้ได้ ว่ามันใช้อะไรบ้างนะ แล้วก็มีให้ดูว่าถ้าเรา evo เราจะขึ้นเป็น stat อะไร แล้วก็ส่วนของ evo ที่ ต้อง craft เอานะครับ ก็ให้มาตรงตัวนี้ แล้วก็ สามารถเลื่อนดูได้เลย ว่าจะใช้อะไร craft บ้าง อย่าง ซิดนี่ก็ต้องใช้ ของประมาณนี้นะครับ ก็ มันจะมีบางอย่างที่ไม่ แน่ใจว่าบางอย่างหรือทุกอย่าง คือ material เราสามารถซื้อในนี้ได้ ผมขาดโยโย่อีกชิ้นหนึ่งด้วย ซื้อมานะ ก็มาซื้อมาดูในร้านค้านี้นะครับ แล้วก็ ร้านมันก็จะ restock ก็ดูเวลาข้างบนง่ายๆ โอเค ประมาณนี้สำหรับในคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะ แค่มาโชว์ รีวิวไอซิดอันอีโวนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ